ในรูปแบบรำวงย้อนยุคซึ่งเราจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่คุยกัน ยาวพอสมควรนะฮะเลยข้อ ที่จะพูดของแต่ละท่านไว้นะฮะท่านที่หนึ่งเนี่ย ผมอยากให้หาสถานที่
ก็ ขอเรียนท่านประธานนะแล้วก็คณะกรรมการกตททุกท่านนะแล้วก็ที่ปรึกษาแล้วก็ข้าราชการตำรวจสภ.ปากเกร็ดทุกท่านนะ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยได้รับข้อร้อยหมดแล้วนะก็ก็ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการ ท่านชัยศรีนะที่ เชิญท่านต่อครับ
นะก็อย่างที่ทราบนะพอดีที่ศิวโรจน์เนี่ยเป็นผู้ประสานงานเรื่องการจัด ทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมในวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยเราทำไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์รับทราบในสิ่งที่คณะทำงานทำงานมาร่วมสองเดือนนะฮะถ้าต่อไปเนี่ย ทำอะไรสำเร็จไปแล้วนะฮะให้ คณะกรรมการทราบ ไม่อยู่ไหน
อันที่สองก็บูธขายของนะครับ ประมาณ ยี่สิบ บูธแล้วก็มี กิจกรรมโชว์รถอีกประมาณ สี่ บูธนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องการ ในวันงานในการจัดจำหน่ายว่าเขาบริจาคในส่วนของเป็นสปอนเซอร์ของเต็น
จะหมื่นหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วรายละเอียดพอทราบไหมว่าห้าพันเรามีกี่
ตอนนี้หนึ่งหมื่นเนี่ยมีประมาณจากสี่เจ้า ตอนนี้พวงมาลัยเราพร้อมแล้วนะครับ
ทำประมาณกี่
แล้วก็เราจะจัดเจ้าหน้าที่
พวงอะไรกี่พวงฮะ
ห้าห้าร้อย
ห้าร้อยพวง
สี่ร้อยคน
แล้วเราจะขาย แล้วอื่นๆท่านภวัตเป็นไงบ้าง
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องประมูลของนะครับ
ในโลกนะครับ อันหนึ่งอยู่กับสมจิตจงจอหอ อันหนึ่งอยู่ที่อาจารย์ และอันหนึ่งเนี่ยยากมากแล้วก็ไม่ได้เลย นะครับแต่ถ้าภายในงานเนี่ย ก็ได้ภาพนี้ไปเลยครับอยู่สักพักหนึ่งอาจจะเสร็จพิธีเปิดอาจจะมุกไปต่อเมือง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ผู้ใหญ่อยู่เยอะเนี่ยผมก็ครับ อันที่สองก็คือนะครับ อ่าอันที่สองเป็นอันนี้ กรุณาจากม่อนนะครับโชคดีทะเบียนนะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือเป็นเลข หมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นเลขโทรทั้งหมดมีโทรสอง โทร
ที่แปดใบอยู่กับหนูค่ะ สารต่อ confirm มาแล้วเมื่อเช้านะคะฟ้าใหม่ confirm แล้วแล้วก็ โชคดีทะเบียนของคุณม่อนอันนี้คือ
Wiring ระบบไฟแสงส่องสว่าง ต้องใช้เวลาทำงานประมาณล่วงหน้าสองวันนะครับอยู่ตรงไหนจุดทั้งหมดนี้มีคร่าวๆนะครับผมพูดเร็วๆนะฮะ มีตั้งแต่ทีมงานเข้าไป
เราจะ present ทุกทางเข้ายังไงมะ มันมีจุดเช็คเช็คอะไร
ทางด้านหัวมุมตึกนี้จะ
นายเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยช่วยเรื่องของการเอ่อ
สาม yes อย่างนี้นะเพิ่มพลังหน่อยนะเออมันจะได้มีแบบสีสันนิดนึง
วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาหกหก นะครับ ได้มีการประชุมคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสภ.ปากเกร็ด เรื่องการประชุมก็คือเรื่องการจัดงานกิจกรรมรำวงย้อนยุคนะฮะซึ่งผลการประชุมก็งานเรา ผ่านไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเนื้องานในวันที่ สี่ พฤศจิกายน หกหก นะครับ ก็บัตร วี ไอ พี ห้าพัน บาท ร้อยโต๊ะจำหน่ายหมด บัตร สามพันห้าร้อย สองร้อย โต๊ะจำหน่ายหมด ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการและที่ปรึกษาตลอดจนข้าราชการตำรวจนะครับ ที่ช่วยกันผลักดันโครงการนี้จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ในครั้งนี้ครับ ขอขอบคุณครับ